เอาหลังจากการ อุ่นเครื่องเสร็จนะครับ ยังไม่ทันให้เหนื่อยกินข้าวแล้วเอาเอาอะไรมากินมั้งเนี่ยลูก โมอะไรมากินมั้ง
ฮอทดอกข้าวหมูไข่
กินได้กินได้ปะเนี่ย
ไปที่ไหน
เมื่อเพื่อใครเนี่ย
จะไปที่ไหนไอ้ใจ พีช
ภาษาไอพิษ
เรื่องกินมีชีส
อันนู้นไอ้เจนอะไรมากิน
เอาเอาจีน้อยมา
เปิดคลิปก่อนดิเปิดคลิป
เอาจีน้อย
เปิดคลิป
เดี๋ยวครับผมมองกิน
อ่ะไม่ใช่อะไรเนี่ยพูดอะไรไม่รู้กบแจ็คแป๊บโฮอะไรกันว่า
ครับผมแจ็คแป๊บโฮไม่ใช่ชัดเจนตัวโต
อ่ะเอากินข้าวแล้ว อันนั้นไม่ได้ห่อข้าวมามึง
เจ๊
ไม่แย่งเพื่อนดิ
ไม่อยู่ ไม่อยู่
มามีไล่วงครับ
กูจุกน้ำมาเนี่ย
อ่ะทางนู้นทำอะไรนะ อันนี้ จะมาคุยกันลูก
ไอ้ตาปล่อยบอลข้ามหัวอย่างเดียว
เป็นไงลูก
สบายใจ
สบายใจ
ได้เตะขา
ได้ห่อข้าวมากินป่ะ เตะไข่หรือเตะข้าวมากิน
เตะขามัน
เดี๋ยวเตะไข่ไข่ไอ้ไป
เออมันตอเหลโถ
เฮ้ยไม่ได้วะเพื่อนอย่างงี้ไม่ได้ลูก อะไรมากินนะลูก
ไม่
อะไรมากินนะ
หมูทอดกับไข่ดาว
เก็บมาจากถังขยะ
แล้วก็ไข่เค็ม
เก็บมาทางจากถังขยะเหรอ
มั่วแหละ
เอาเลย
ไปบอกเขาว่าอะไรนะมึงเตะไข่มันน้ำพริกดู
น้ำพริกอ่ากินกันกินด้วยกันลูกจะได้รักกันลูก
ไอ้ไม่ได้กินกับไข่
กับไข่เค็ม
เออลูกกินด้วยกันลูกกินด้วยกัน
มึงเห็นอะไรไหม
เออดีลูกกินด้วยกันลูกแบ่งเพื่อนแบ่งเพื่อนแบ่งกันลูกแบ่งกัน
อันนี้วันนี้
อะไร
ชัดเจนว่าเข้าควาย
บอกใกล้ๆดิลูก
ตะโกนเลย
โอเค
บอกเกลืออะไรนะ
มึงเอาอะไรมากินเนี่ย
นม
นมเลย
น้ำนมแม่
บีบนมวัวในคอกมาเลย เฮ้ย กินอะไรนะ ได้ปะ
ได้
เออ
ส่งที่อยู่
ใครใคร
แถวนั้นอะ
มีแฟนยัง
เพื่อนไอ้แสบแต่กูจำได้ เขาจะเต้นเขาเต้นอยู่อย่างเงี้ย
อ่ะเด็กโตเฮ้ยเด็กโตไม่ได้กินข้าวเหรอ
แฟนพี่บีม
มีมีมาคนเดียว
จำได้
อ้าว
จำพี่บีม
อ้าวพวกมึงไปนั่งไป ไปทีละคน
อะไรไม่หิว
ไปนั่งไปนั่งตรงนู้นใครไม่ได้กินข้าวไปนั่งตรงนู้นไปคิวไปนั่ง
นั่งไหม
จะอธิบายแต่ละคนมึงทำอะไรกันไว้มั่งนะ ไปลูกไป อ่ะไปนั่งลูก
อันนี้คือการหาหอย เฮ้ยไปดูตรงสะพานตรงนู้นไปดูตรงสะพาน นี่นี่ ดูดิดูดิ
ดูห้อยดิ
เยอะ
นี่กับแก้มเลย
ว้าว
โอ้
ไปห้าปะละไปห้าปะละ โอ้เจ็บไอ้พวกนู้นมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ดูกันอยู่
<laughs> อ่ะไอเจนไอเจน <laughs> หล่น อ่ะพี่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  พี่เอา เล่นในต้นทีนี้ เล่นต้นที ทันละ บับหัวแตก อ่ะพี่ อ่ะเดี๋ยวดิลีโอลองดิ โหในสูงที่สุดโหในสูงที่สุด เออน่ะโอ้อ่ะลองดิลองดิ
โอ้ยเหี้ยมดกัดกูอีดอก
รีบลงน้ำเลย โอ้มันร้อยเลย จะได้เล่นน้ำเลย
อ่ะรอบรอบรอบ มา ไอโอค่ะ ไอ้ยาต้นไม้โอ้โหยา
ตายไปเลยดิบอสตายไปในตุกที่สุดตายขึ้นในตุกที่สุด
โดนชอบจริง
ไม่ต้องลูกมันมันมันแกว่ง
ข้อนี้ข้อนี้อ่ะวัดวัดวัดกูเฮ้ย มันแกล้งกันเหรอ
มึงหล่นแน่
เฮ้ย
<laughs>
แดกลงไอ้เหี้ย
เอ้า
มาก้อนหนึ่ง มันแกล้งโจ๊กอ่ะ เอ้านี่ไม่ได้ถ่ายเหรอ
ใช่
ไม่อ่ะ มันดับ
ไต่ขึ้นดิไต่ขึ้นดิโหแล้วไต่ขึ้นดิ โหแล้วไต่ขึ้นไป
ไม่เอาได้โดนเธอเก่ง แล้วมึงจะพูดทำควยอะไร
เออเรื่องเลย
กระดึบดิที่สุดที่สุดให้สูงที่สุด
เออมันสุดยอดจริงว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้เว้ยได้เว้ยไปเจน
<laughs> อย่าเดี๋ยวเพื่อนล่นเดี๋ยวเพื่อนล่น นั่นนะไม่ธรรมดาเดี๋ยว
มันได้สูงนะ
จะได้
เก่งตัวตัวนอนนะเมื่อกี้เนี่ย
เหรอ
มันผูกแค่ไว้ได้เลย
โอ้โอ้เย็นมากเลย อะไร
มาเร็วเร็วมาคิง คิงมา
เบสมันเอามาม่า
ถ้าไม่ได้กินข้าวมาทางนี้
ไอ้เจนจะไป
ข้าวกับฝั่งไปเดิน
น้ำเปล่าเปล่า
เขาย้ายไปตอนมาสอง
อ่าไอ้คิง ตูดหมึก เรียกตรงนานแล้ว หน้าไวรัส มาตรฐานนี้มึงเฮ้ นั่งตากแดดเลย ไม่อยากนั่งหน้า ไม่ชอบนั่งหน้านี่ไงชอบตั้งตากแดด โอ้โห มันเน่าเน่าเหงื่อ เหงื่อแตก อ่ะชุดเล็ก ชุดเล็กคุณคุณเบิร์ดนัดแล้ว ไว้เมื่อไหร่ วันที่เจ็ด ขึ้นรถเมย์แตนมาแล้ว อะไร อะไร ไอทิศมันไม่ว่างเลย เจ็ดคนเลยนัดกี่คน
เดี๋ยวพี่วันนี้ก็น่ารัก
กี่คน เขาให้มากี่คน
เลิกกันยัง
เขาพี่แต่งงานหนูข้อมูลหน่อยไหม
เออ ไอแมนนะไอแมนจะกลายเป็นตัวสำรองมันจะได้เป็นตัวจริงนะลูกระวังใครที่คิดว่าตัวเองเก่งมึงเนี่ยระวัง ถ้าไม่พัฒนานะ อันนี้ชุดใหญ่ชุดใหญ่ อ่ะชุดใหญ่ไล่ตามมาตรฐานเลย ไอ้หมูแดงต่ำกว่ามาตรฐานมึงซ้อมเปล่า เฮ้ยซ้อมอะไรวะในเกม มึงต้องเล่นดีกว่านี้เล่นดีกว่านี้มึงต้องแบกทีมให้ได้คนมากกว่านี้รู้เปล่า ไอ้เบนเล่นดีขึ้น อ่า ไอพีใช้ได้ไอพวกนั้น ไอเนี่ยคนที่ได้มาตรฐาน ที่ที่สุดคือไอ้รัฐ คือมาตรฐานมันแย่อยู่แล้วไง มันแย่เหมือนเดิม พัฒนาลูก เออนี่แหละนี่คือจังหวะที่มันมันไปทำ อย่าเอาเปรียบเพื่อนที่ลูกอย่าเอาเปรียบเพื่อน การที่เราร่างกายไม่พร้อมเล่นไม่ดีนี่คือการเอาเปรียบเพื่อนเพราะว่าทีมเรามีแค่สิบเอ็ดตัวสิบสองตัวไม่มีตัวเปลี่ยนอะไรมากมายไอคิวนี่ต่ำกว่ามาตรฐาน โคตรโคตรเลยมึงควรจะไปเล่นกับเด็กปมึงสู้ไอเจนได้หรือเปล่า อย่าให้อายไอเจนที่ลูก อย่าให้อายไอเจน มึงมึงเอาเปรียบทีมมากอะ ยายสายมันก็โอเคเล่นได้ตามมาตรฐาน ตอนแรกๆมันอาจจะปรับตัวไม่ดีนะ
วางมา
ร่างไอ้ตาอย่างไอ้ตาไอ้ตามันก็มาตรฐานมันอายุมันน้อย การตัดสินใจไอ้ตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่สู้ไอ้สายไม่ได้
สายนี้เขาบอกให้ปล่อยกระเตะอย่างเดียว
เออเออมันต้องมันต้องเล่นให้เข้าค่ากันไงต้องปรับ ต้องปรับให้เข้าค่ากันแต่นี้ทีมมึงมันจะมาไม่ครบเนี่ยมันจะทำไง เล่นอย่างเงี้ยเหรอ เลื่อนเล่นจังหวะสุดท้ายอ่ะครึ่งหลังมันเล่นดีกันมากเลยเล่นโคตรดีเลยมีจังหวะท่องของไอคิวกับไอรัฐที่มันทำผิดจังหวะ แล้วก็ หมูแดงเอาบอลลง ไม่ได้เปรียบไง คือมึงต่ำกว่ามาตรฐานมึงก็เลย เกมเราก็เลยไม่ได้เปรียบ เราต้องไปพัฒนาตรงนี้ให้ได้มึงต้องแบกเพราะว่า เราจะใช้หน้าหน้าเป้าส่วนถ้าเราเล่นสู้สู้ไม่ได้หรอก ทีมใหญ่ๆนะ อย่างนี้เราถือว่าโอเคสู้ได้แต่ว่าครึ่งแรกที่เราพลาดเจอสองลูกก็คือ
อืมเก็บ
กองหลังมันเล่นไม่เข้าข่า
เอทีเอ็มกองฟ้า
ไม่เข้าบอล
มีดิ
ไม่เข้าบอล จริงๆอยากให้แก้วอ่ะ
แม่งเลยเล่น
อยากให้แก้วขึ้นมาเล่นกลางหน่อย
แม่งมือ
ดันมาตรงกลาง อ่าแต่ว่าล่างมันไม่ดีไงไอ้แก้วลงมาล่างมันก็ทุกอย่างมันก็จบแล้วใช่ไหม แล้วมีไหมล่ะล่างอ่ะไอ้คิวมึงเล่นไม่ได้เรื่องมามาเล่นล่างเลยตูมตามตูมตาม ใช่ไหมล่ะดีไหมล่ะ
ลูกแทงไม่เรื่องลูกแทงไม่เรื่อง
นู่นลูกข้างล่างลูกเดินไปข้างหลัง เดินไปข้างล่างก่อน ขี้ ไปขี้ลูก
ใช่ลูกใคร
ปรับปรับไม่ลูกปรับไม่เป็นเอาไอ้คิวลงล่างเลย มันเป็นทำลายจังหวะเพื่อนอะ
มึงบอกมึงเล่นหมดแล้วอะ
เกมกำลังเลื่อนๆไอ้คิวไปยึกยึกยักยักอะไรไม่รู้ สนุกยิ้มมีความสุข ทำ ทำเพื่อนแพ้มีความสุขเหรอ ปรับแก้ไขนะลูกปรับปรุงปรับปรุงลูกปรับปรุง ปรับปรุงตัวเองนะ อะไรที่มันไม่ได้เหมาะกับเราก็อย่าไปไอ้ที่ที่มันบั่นทอนเราอะอย่างรถมอเตอร์ไซค์อะ เฮ้ยฟังดิอย่างเรื่องมอเตอร์ไซค์อะ ทำให้เราเจ็บอะมันก็ทำให้ ใช่ไหมล่ะทำให้เราเล่นบอลไม่ได้เรื่อง โง่เอง อะไรแก้วอะไรนะ เออเอออย่าไปบั่นทอนฟอร์มการเล่นตัวเองดิ กูไม่เอามึงไป ไม่ไป บ้านใครบ้านมันแล้วก็มากันเองลูกไม่เอา ขี้เกียจดูแล เดี๋ยวไปส่งถึงบ้านก่อนมึงจะตามไปก็ตามนะ เฮ้ยเดี๋ยวไปส่งถึงบ้านก่อนเดี๋ยวใครจะตามไปเล่นน้ำอะไรก็ไปกันเอง กู
เอ็งเกลือแล้วแหละ
ขี้เกียจรับผิดชอบไปลูกขี้เกียจรับผิดชอบเดี๋ยว
นุ่นน้ำแข็งใส่
เออได้ลูกเนี้ยแหละคือส่งถึงบ้านแล้วไงกูขี้เกียจไป <laughs> ดูแลมึงก็ต้องไปตามนั่งดูกูจะไป
ตังสิบบาทที่
รดน้ำต้นไม้อะไรอีก เอาไหมอุดหนุนน้ำ ตามซ่าบ้างเลยลูก
โอ้
สองโอ
จูละ
ฮะ
อีจูละ
จิงจุกแล้ว
ไม่รู้ตังใครไม่รู้ตังหนูที่รู้อะ
เลย เฮ้ยหยิบมั่วตัวได้ไง
แม่งแดก
อันนี้ไม่ได้กิน ไม่กินข้าวกันงั้นเนี่ย ไม่กินข้าวเลย ไม่ได้เอามาได้ห่อข้าวมาปะ
ไม่หิวไม่หิว
ไม่ได้ห่อ
มาจะไปกินไม่หิวกินน้ำอิ่มอ่ะ
อ๋อ
หมอ หมอมันบอกหมอ
ไปพักผ่อนตามอัธยาศัยไป เออ
ไปเที่ยว
พักผ่อนตามอัธยาศัย ไป
เหลือเหลือไว้ที่บ้านก็ได้
เออเออได้ได้ลูกไป
ไม่เคยลืมอะไรวะ ไม่รู้ไม่ลืม เขาไม่ลืมมันด่ากัน